สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะแบบฝึกเสริมทักษะภาษาอังกฤษเล่ม 2 เปิดไปหน้าที่ 35 นะคะเมื่อนักเรียนเปิดมาที่ 35 ก็นักเรียนดูคำสั่งจงเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพ ภาพที่ 1 คืออะไรคะ เด็กๆดูเลย ภาพที่ 1 คือ hut กระท่อม เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ว่า hut กระท่อมนะคะ HUT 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 กระท่อมนะคะ ภาพที่ 2 ก็คือ ring แหวน ภาพที่ 3 คือ wing ปีกเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ box กล่อง BOX box กล่องภาพต่อไป sink อ่างล้างจานนะคะ SINK sink pin เข็มหมุด pig หมูต่อไปอะไรคะ กันปืน hat หมวก pen ปากกานะคะ เด็กๆเขียนในช่องสี่เหลี่ยมพร้อมกันนะคะ เปิดไปหน้าที่6นะคะคำสั่งจงวาดภาพ ระบายสีให้ตรงกับคำศัพท์สีนะคะคำศัพท์สี green เด็กๆนึกถึงอะไรคะใบไม้ เด็กๆก็วาดภาพใบไม้และระบายสี สีอะไรคะ green สีเขียวนะคะ red สีแดง เด็กๆนึกถึงอะไรพระอาทิตย์เด็กๆวาดภาพพระอาทิตย์ แล้วก็ระบายสีแดงคือ red สีแดงต่อไป orange เด็กๆนึกถึงอะไรส้ม เด็กๆก็วาดภาพส้มลงไปนะคะ แล้วก็ระบายสีส้มนะคะต่อไป yellow เด็กๆถึงอะไรคะกล้วย เด็กๆก็วาดภาพกล้วยและระบายสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะเอา purple สีอะไรคะ สีม่วงวาดภาพอะไรคะรูปองุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็ blue สีฟ้าวาดเป็นอะไรคะ ท้องฟ้านะคะ แล้วก็ pink สีชมพูเด็กๆจะวาดเป็นอะไรคะ pink สีชมพูหัวใจสีชมพูนะคะวันนี้คุณครูสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ